พวกชาวลัคนาราศีธนูนะบอกไว้ให้ฟังตรงนี้เลยว่า ทั้งหญิงทั้งชายนะครับเป็นบุคคลที่มีนิสัยพื้นฐานเนี่ยดีมาตั้งแต่เกิด นะพวกลัคนาราศีธนู เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเอาเปรียบใคร นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความตรงไปตรงมา อุปนิสัยจริงๆแล้วเป็นคนที่มีความช่างสงสาร นะครับเป็นคนชอบทำบุญสุนทาน บอกต่อไปอีกว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับอุปนิสัยเด็ก เรียกว่าแทบจะแบบว่าถอดแบบกันมาเลยเนี่ยธนูเนี่ยนะ เป็นคนไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกจู้จี้มาก นะครับชอบการเอาใจแต่ไม่ชอบการถูกมาบอกว่ามาจุกจิกมาอะไรเยอะเกินไปเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงอืม ธนูเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับใครมีแฟนเป็นคนลัคนาราศีธนูไปสังเกตดูได้ ไม่ชอบให้ใครมาแบบว่าเอ่อถามซ้ำถามซาก เหมือนกับว่าเขาจะมีความรู้สึกเหมือนกับถูกจับผิดอะเออธนูมันเป็นคนแนวนี้แหละ นะฮะแล้วก็เป็นคนที่เอ่อมีโลกส่วนตัวสูง นะครับไม่ชอบให้ใครมากำหนดขอบเขตอะไรเพราะว่า ลูกธนูเนี่ยนะครับที่ปล่อยออกไปเนี่ยมันมีทิศทางที่คือเขารู้อยู่แล้วว่าเขากำลัง ทำอะไรจะริเริ่มอะไรไม่ชอบให้ใครมาต้องมาคอยจุกจิกเยอะมาถามเยอะอย่างเงี้ยไม่ชอบนั่นแหละคนลัคนาราศีธนู แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบมองการไกล นะครับคุณไปสังเกตดูได้เลยว่า สัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นคนเอ่อโก่งคันธนูนะครับตัวท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นม้า นะครับเขามีเป้าหมายนะครับเล็งผลเลิศก็หมายความว่าเขามักจะมีไอเดียอะไรมีความคิดอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วก็มองเป้าหมายต่างๆในชีวิตไว้อย่างชัดเจน ฉะนั้นคนลัคนาราศีธนูเนี่ยพยายามให้เขาได้คิดได้ออกไอเดียอะไรของเขาเถอะ รับรองว่ามันจะวิเศษมากเพราะว่าเขามีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนส่วนใหญ่แนวความคิดของธนูเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะมันจะหยิบยกเอามาใช้ได้จริง make money ได้จริงหาเงินหาทองได้จริงเนี่ยคือชาวลัคนาราศี ธนู นะครับโดยเฉพาะในเรื่องการเงินแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในปีสองห้าหกเจ็ดตรงเนี้ย ปีที่ดาวเสาร์ไปอยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์เนี่ย ก็จะหาเงินหาทองได้เยอะครับนะแต่เงินอาจจะเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของการ ซื้อรถซื้อราเปลี่ยนรถใหม่ซื้อรถใหม่ซื้อคอนโดซื้อที่ดินซื้อบ้านอะไรก็แล้วแต่ แต่นั่นแหละนะครับคือชาวลัคนาราศีธนูปีนี้อาจจะต้องลุยหน่อยเหนื่อยหน่อยเพราะดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนอาริ ต้องบุกเบิกหรือว่าทำสิ่งใหม่ๆนะ หรือไม่ก็ต้องเดินทางเออนั่นแหละแล้วลาภผลจะดีมากจะเข้ามาดีมากเลย นะอยากให้ชาวลัคนาราศีธนูไปสังเกตดูให้ดี นะครับแล้วก็ความที่เป็นคนที่มองการไกลทำอะไรตั้งใจนะครับน่าจะเป็นนิสัยสำเร็จ นะครับผมใช้คำว่านิสัยสำเร็จของชาวลัคนาราศีธนูเลยนะครับก็เป็นไปได้ นะเออคนลัคนาธนูมันเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งคือชอบให้แฟนเอาใจชอบให้แฟนแบบว่าเออ ใส่ใจ นะครับมีความโรแมนติกสูงด้วยแต่ไม่ชอบให้มาจุกจิกมากคำว่าใส่ใจกับจุกจิกนี่แยกให้ออกนะมันไม่ได้เหมือนกันใส่ใจก็คือใส่ใจไอ้จุกจิกเนี่ยคือ จะไปไหนอะกลับกี่โมง อืมแล้วมีใครไปบ้าง เอออะไรอย่างเงี้ยไปถามดีเทลมากๆไม่ชอบเออแต่ว่าใส่ใจอ่ะเอาใจใส่ดูแลอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยดีธนูชอบแยกให้ออกนะครับมันเป็นอะไรที่มีความใกล้เคียงกันนะ นะครับนิสัยสำเร็จเมื่อกี้บอกไปแล้วส่วนนิสัยหายนะของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยบอกเลย ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่มีความชัดเจน ไม่ค่อยมีตรงกลางชอบใครก็คือชอบถ้าไม่ชอบเนี่ยจะพยายามเอาตัวออกมาหรือแสดงให้อีกฝ่ายหนึ่งสังเกตได้อย่างชัดเจน จริงๆจะบอกว่าเป็นคนที่ดีก็ไม่ผิดนักนะครับแต่ในบางสังคมเนี่ยมันใช้แบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้มันสังคมมัน บางทีเราไม่ชอบใครก็แสดงออกมากไม่ได้ทั้งทางสีหน้าทั้งทางกายภาพ นะครับไม่อยากให้ ความสัมพันธ์หรือถูกมองด้านลบเนี่ยธนูเองก็อาจจะต้องมีการปรับตรงนี้นิดนึงเพราะว่าบางทีแม่งก็ไม่ได้มีใครถูกใจเราทั้งหมดถูกไหม ชอบไม่ชอบบางอย่างเก็บไว้ในใจบ้างธนูเนี่ย ถ้าเกิดไม่ชอบใครแล้วนะไม่ถูกชะตาแล้วนะ ต่อให้ไปทำงานด้วยแล้วได้เงินก็ไม่อยากทำ คนธนูเป็นแบบนี้ ต่อให้ไปทำงานได้เงินเยอะๆก็ไม่อยากไปทำให้ เออนี่คือธนูมันก๊อปปี้กันมาเลยแม่งเหมือนอย่างนี้หมดมันมีความมีอัตราสูงแต่ถ้าเกิดว่าพูดดีๆด้วยนะยอๆหน่อยนะโอ้โหธนูทำตายห่าเลย ทำโอ้โหทำทำทำแล้วธนูไม่ชอบการถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ชอบคนที่มันมีเทคนิคมากบางคนเขาบอกเอ้ยทำธุรกิจหรือทำอะไรมันจะต้องมีเทคนิคบ้างมีนู่นบ้างธนูไม่ชอบ พูดกันตรงๆว่ากันมาตรงๆนะครับถ้าเกิดพอใจทำให้ได้ทำแต่ถ้าเกิดรู้แล้วว่าคุณมีอะไรแฝงๆมาจากการพูดคุยหรือมีเทคนิคอะไรซึ่งซึ่งจะมาเอาเปรียบคนธนูถ้าธนูมันรู้ปั๊บนะมันไม่ทำให้เลย ไม่ทำให้เลยมึงรอไปเถอะนี่คือคนธนูเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะสังเกตมาแย่แล้วตลอดการ ประกอบสมาชีพเป็นสินแสเนี่ยดูมาเยอะอืมธนูเป็นแบบเนี้ย เนี่ย นะจะบอกว่ามันเป็นนิสัยสำเร็จหรือนิเอ่อนิสัยหายนะมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งแต่คนธนูแล้วมันมีอะไรที่ชัดเจนแบบนี้เลย นะก็นะครับอยากจะบอกว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ธนูจะลุยนะครับบุกเบิกแล้วก็จะมีความสำเร็จเหนื่อยหน่อยก็ช่างแม่งเหอะเพราะคนธนูมันไม่ค่อยได้อะไรฟุกๆอยู่แล้วล่ะส่วนใหญ่มันต้องลงมือลงแรงทำต้องเหงื่อออกต้องออกไอเดียออกความคิดแล้วก็จะสำเร็จนะก็นะครับมาบอกกันไว้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าซินแสหมิงมีเดินทางอีกแล้วเออนะครับก็เลยต้องรีบมาพยากรณ์มาบอกให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านก่อนเพราะบางทีช่วงจังหวะเดินทางเนี่ย นะครับมันไม่ค่อยสะดวกนะก็เลย มาพยากรณ์ให้ก่อนเลยสัปดาห์หน้าผมไปดูฮวงจุ้ยที่ไหนว่า ไม่แน่ใจว่าเชียงเชียงใหม่เดี๋ยวผมไปดูตารางอีกทีไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเขาเขาเอ่อ นัดหมายมาแล้วล่ะนะขอให้โชคดีนะคิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการนะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมาไปก่อนนะสวัสดีครับ